Welcome to Mountain Coffee at Zoo.
พิซซ่าดู ใครอยู่ข้างบน สิงโตอยากมองพิซซ่าแบบเอ๊ะตัวอร่อยหรือเปล่านะ ป้ามึงดูตาโตเลย
ต้องบอกว่าสิงโตที่นี่ใกล้ชิดมาก แทบจะเอานิ้วแหย่มันได้เลย สิงโตของจริง 100% พร้อมจะกินคุณตลอดเวลา
โอ้ยป้า ขอมองตาดูดิป้าดูดิทำตาโตไหม
ตอนเด็กๆไปเขาดิน ผมเจอแต่ตูดสิงโต นอนหันหลังให้
กลัวนะเว้ย
สิงโตที่ระยองที่นี่ที่เดียว แนะนำเลยครับ
ตัวใหญ่มากเลย
ตกใจโคตรๆครับผม สิงโตคงบอกว่าจะถ่ายเห็นจูอยู่แล้ว
ใจหมดเลยครับ
คลิปนี้ไม่มีหมูเด้งมีแต่สิงโตเด้งนะครับ กรงนี้มีอยู่2ตัวครับ ที่จริงมีอีกหลายตัวเลยสิงโต ยังจะเดินมาส่งอีก พิซซ่าก็ระแวงมาก
กลัวไหม
ร้องอย่างกับมันจะวิ่งลงมา อันนี้ไม่ได้หาวนะครับ แค่สัญญาณบอกว่าอย่ามาใกล้มาก บอกได้เลยว่าเป็นสายตาที่เป็นมิตร เลยถ่ายได้แค่ตรงนี้นะครับ กลัว ตัวนี้มาใหม่เลยลูกสิงโตประมาณ3เดือนน่ารักมากเลยตัวปิ๋วเดียว ร้องเสียงดังมากต้อนรับเราอยู่ อยู่กับลูกหมูแหมน่ารักเหลือเกิน ที่นี่ไม่มีหมูเด้งนะจ๊ะ มีแต่หมูจริงๆเลย เมื่อกี้พ่อนายทำเราตกใจเดี๋ยวเราจะเล่นนายนะ
สิงโตอะลูก
ไม่เหมือน
เหมือนแมวไหม ตัวเล็กไหม หนูจับได้ไหม ฮะ ไหนลองจับดูสิ ป๊าจับหน่อย แมวแมว
ไม่อะไรปะ มันจะกัดเหรอ
มันไม่กัดหรอกมั้ง เนี่ยอยู่กับหมูได้เห็นไหม
น้องพิซซ่าก็กลัวไปซะทุกอย่าง
มันอยู่กับหมูได้นะ
ขอกดที่แล้วเชิญกดติดตามพิซซ่าด้วยนะขอบคุณครับ
ตรงนี้มีสนามเด็กเล่นให้เล่นด้วยนะครับ แล้วมันมีสัตว์อื่นๆมากมาย อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะ คลิปเต็มพิซซ่าไปเที่ยว คลิปถัดไป